คลิปนี้ RUNBox จะพาไปรู้จักกับคอลเลกชัน ASICS Centennial of Speed ฉลอง100 ปีของการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่ ASICS Novablast 4 เพิ่มความเด้งในทุกย่างก้าว น้ำหนัก 260 กรัม drop 8 มิลลิเมตร ส้นเท้า 41.5 และปลายเท้า 33.5 มิลลิเมตร ราคา 5,200 บาท ASICS Superblast ฮีโร่ของรองเท้าระยะไกล น้ำหนัก 239 กรัม drop 8 มิลลิเมตร ส้นเท้า 45.5 และปลายเท้า 37.5 มิลลิเมตร ราคา 7,700 บาท ASICS Magic Speed 3 ตัวซ้อมสายสปีด น้ำหนัก 218 กรัม drop 7 มิลลิเมตร ส้นเท้า 36 และปลายเท้า 29 มิลลิเมตร ราคา 6,200 บาท ASICS Meta Speed 8 Plus พลังขับเคลื่อนจากคาร์บอน น้ำหนัก 209 กรัม drop 8 มิลลิเมตร ส้นเท้า 39 และปลายเท้า 31 มิลลิเมตร ราคา 8,500 บาท ASICS Meta Speed Sky Plus สุดยอดความเร็วและความเด้งขั้นสุด น้ำหนัก 204 กรัม drop 5 มิลลิเมตรส้น